สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลจัดกิจกรรมพิเศษ หัวข้อการบรรยาย กำกับหนังกำกับทีมกำกับงานสร้างภาพยนตร์ ซึ่งเป็นเรื่องราวเบื้องหลังการสร้างผลงานภาพยนตร์ที่น่าสนใจมากๆ วันที่ 9 ตุลาคม 2568 ณ อาคาร 1 ชั้น 5 ห้องบัวหลวง มหาวิทยาลัยศรีปทุมคุณภาคภูมิ วงศ์ภูมิ พี่โอ๋ ผู้กำกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียง จะมาเปิดเผยความลับในวงการกำกับภาพยนตร์ซีรีส์และการสร้างผลงานมากมาย แต่ที่น่าสนใจคือวิธีการกำกับทีมงานที่จะนำไปสู่ผลงานที่มีคุณภาพสูง และการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างการผลิตภาพยนตร์ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่มีค่าและน่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการเข้าสู่วงการภาพยนตร์ กิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา FDM302 ซึ่งจัดโดยสาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัล คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุม และเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักเรียนและผู้ที่สนใจในวงการภาพยนตร์ในการเรียนรู้และสัมผัสกับประสบการณ์จากผู้เชี่ยวชาญในด้านการกำกับ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาดการสร้างภาพยนตร์ ไม่ใช่แค่การกำกับภาพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการจัดการทีมงาน และการตัดสินใจที่มีความสำคัญอย่างมาก การเชื่อมโยงระหว่างการกำกับ และการจัดการทีมงาน จึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจและน่าสังเกต สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลขอขอบคุณอ.กิติพงษ์ จีนวงศ์และทุกผู้ที่ร่วมสนับสนุนในการจัดกิจกรรมนี้ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะในวงการภาพยนตร์ แล้วคุณคิดว่าการกำกับทีมงานสำคัญมากเพียงใด อยากรู้ความเห็นของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเปิดใจแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในส่วนแสดงความคิดเห็น